ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโอ้ทุกคนเลย เขาอยู่เฮือนครัวเฮือนชานคือเก่ามื้อนี้ก็ได้อ่าหน่อไม้มา พวกบ่บิ๊กไปหามา บ่โตก็ไปหาแต่ว่าบ่ได้ถ่าย ถ่ายตอนหาหน่อไม้นะ อันนี้ มีเครือบักบวบ เห็ดหูหนู ยอดหมักสะเบอหมักอื้อ เอ้ามีแต่สามอย่างอยู่บ่ บ่มีเห็ดซ้ำเอ้า มีแต่เห็ดหูหนูยานะเก็บมาแต่ต้น ยายตุ้ย มาเตะหยังอยู่นี่ หืม เดี๋ยวต้มให้มันจืดก่อนทุกคน หน่อไม้อันนี้มันเป็นแหนงหน่อไม้นะทุกคนเนาะแกงที่ว่าแซ่บสุดแหละแหนงหน่อไม้ เอามาทุบมุนๆแหนงซ้ำนิ้วก้อยมือนี่แหละ หักอุ้ยถ่ายให้มันจืดทุกคนเดี๋ยวมาแกง อ๋อทุกคนบัดนี้หลังจากที่ต้มหน่อไม้จืดไปแล้วก็มาลุยปรุง ขันน้ำยานางอันนี้ยานางเขาก็ขันเองนะทุกคนขันโดยมือ ขอโทษขออภัยด้วยทุกคนเลย แต่ว่าเราบ่ได้ตำเอา ก่อนอื่นก็ตำข้าวเบื่อแล้วก็บักพริกใส่ปลาแดก ป้าเป็นแซ่บขนาดเห็นบ่
ช่วงนี้ต้องได้คนเลย
อืม
เพราะเบื่อมันสิติด
คนไปคนไปบางทีเคี้ยวขนาดยานาง ปลูกธรรมศาสตร์ทุกคนเลย อยู่เพื่อนบ่โตมียานางหมักกล้วยหมักนาวหมัก ขี้หูดหมักม่วงหมักผ้าโอ้ยหลาย หมักมีก็มีอยู่เพื่อนกู จะมาหอดยามจะเอามาให้กิน ใช่ว่าใส่ซี้นหมู
ทอดเอา
ถอดเอา
อืมเกือบไปเลย
อ๋อ กับซี้นหมูเนี่ยทุกคนมื้อนี้มีเมนูแกงหน่อไม้
เอาคนคน
จังหวะนี้มันต้องคนเด้อทุกคนเด้อเพราะว่ามันหยังดอก ข้าวเบื่อมันสิติดหม้อ อืมบางทีบ่ บักพริกลูกโดดลูกโดดโอ้ย ล้างยังผัก แล้วว่าเราล้างมาแล้ว
บ่เชื่อ
เดี๋ยวแต่ผู้มักเด้อทุกคนเด้อแกงหน่อไม้นี่มันมีสองสูตรเด้อ อ่าผู้มัก แบบบ่แคนกับแคน เหนียวๆนะเฮ็ดเหนียวๆกับบ่เหนียวก็ใส่ข้าวเบื่อหลายถ้ามักเหนียวบ่เหนียวก็ใส่ส่ำหนึ่ง แกงหน่อไม้นะ อันนี้แม่นหน่อไม้ธรรมชาติแบบไปหาเอง อยู่ในคลิปแบกือของบ่าววิกหลังจากที่ว่า ถ่ายคลิปแบกือแล้วก็พากันไปหาหน่อไม้แต่ว่าบ่าวโตบ่ได้ไปเนาะตอน อ่าถ่ายแบกือ บ่าวโตมีแต่ไปถ่ายตอนหาหน่อไม้ แต่ก็บ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเด้ออยู่ในสองบิ๊กเออสองอันนั้นของบาวอาลีจักรี เพิ่นถ่าย บ่โตมาถ่ายตอนแกงเว้ยคักปานหยังทุกคนเอ้ย ถือว่าเป็นเมนูหลักก็ว่าได้เลยทุกคนของลาวนะ บ่ว่าจะไปอยู่ประเทศใดแจใดก็คือฮอดแกงหน่อไม้ คนลาวเรานี่มักกินขนาดกินทุกมื้อก็ได้ อันนี้แม่นฝีมือบ่าวใหญ่เด้อทุกคนแกงให้กินจักหน่อยเพิ่นก็หนีเด้อ จะไปเอาเมียอยู่ภาคเหนือเลย <laughs> ปา
เปิดเพลงมันบ่ติดเลย
บ่บ่เฮาเว้าเลยเด้มันก็บ่ติดดอก เดี๋ยวทุกคนแกงหน่อไม้เฮาโอ้โหทุกคนเอ้ยมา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 บัดนี้ แกงเดี๋ยวเลยเมื่อกี้ใส่ผัก แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย อื้อหือเออพอดีสุกมาไปไปนั่งกินข้าวนำกันทุกคนนั่งกินสองคน อื้อหือหาม
เขาได้สัตว์
ไป เจียวดีวะ
อืม
เจียวตัง แซ่บๆนั่งกินสองคนกับบ่าวใหญ่ บ่าวบิ๊กอ่าไป ไปโม้บุญทุกคนเอ้ย เพิ่นไปโม้บุญ ขอเนี่ยตักกล่อง กินข้าว ปลาเดี๋ยวนั่งก็พอดีเคี้ยวๆทุกคนเอ้ย อืม มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกินน้ำน้ำกัน กล่องบอโตกะโอ้ย แบต แบตเสีย เปิดได้คอยบ่ได้บ่มันแห้งสิเข้าในโกโปร สิตั้งใส่ว่ากล่อง อืม ตั้งก็บ่ได้ ตั้งนี่ซะ บ่ยากเด้อทุกคน ตั้งใส่ของบอกวันดานี่ นั่งสิซะ ตอนกลุ่มบ่
บ่ ส่งให้แฟนกูเบิ่ง
เอาดิ แกงหน่อไม้สดๆหัว คือมืดๆว่ะ อือหือ
จับรีโมทนี่มา
เปิดแอร์ก็ได้
ไปได้ปะ
เปิดแล้ว อืมเป็นยังเบะใช่ อืม สุดยอดเฮ้ย โอ้จานเอาบ่
มักกินเลยนี่บอกว่าส่วนกินข้าวหุง
เอาแง่บริเวณสิบ่
หึ
อื้อหือ โคตรได้วะ แจกอยู่วะอืม ต้องยับออกไปเว้ย มันต้องเห็นนี่ฉันก็บ่แจ้ง ทอดหมูสามชั้น อ่า หมูกระเทียม อือหือ ไอ้สื่อเขามา
หึ
ไอ้สื่อเขาวะ
เดี๋ยว
ที่รอน อ่ะบ่มีเขาใช่ไหม กินแกงมาใหม่ต้องกินย่ามหอนๆทุกคน กับลูกโดด อืม อือหือ มาเบะใช่ปะ ฟองบดเอาไปน้ำสมเบะเอ้ย มันไปดอกลูกเอ้ย จะหน่อยมันกลับมา ท่านหอดที่ป่ะเนี่ยลักแปดพุ่น <laughs> ลักสิบเอ็ดอยู่นี่ไปหาลักแปดไต่ทุกคน ผักกระแยะไปเก็บอยู่ทางหลังบ้านบาวิป่า อุดมสมบูรณ์ขนาดนะ มา อืม โอ้โห หอนๆเนี่ย อ๋อ มื้อใดเว้ยสิไปนะ เฮ็ดเวียก
ปลายปี
ฮะ
เบิดปีนี้
เออ คือเขาเล่าแล้วเนาะ แสดงว่ายังอ่านดิ มีเห็นขับรถอีก ไม่บ่เพียงขับรถเจ้ยเป็นรถโจกรถลาก หรือว่าเป็นพายบัญชีบ่
เราอยากให้กูขึ้นไปเดี๋ยวนี้ไปเรียนขับรถนำเขา
อืม ตอนนี้นี่
อืม พวกเขามา
แม่นบ่ ไปโลดแหล้วบ่ได้เอาประสบการณ์ใหม่
บัดนี้บัดเขาซื้อเป็นของเราเองอะ
อืม
จั่งบ่ยาก
อืม
ติดดินอยู่หั้นแหล้วเบิดมื้อ สิบ่เป็นบ่วะ
โอ้ย
รถใหญ่กูยังบ่ได้แอบ
คราวเดียวก็เป็นดอก เมนูนี่บอกเลยเขาเบิดเขาเบิดติบ หากกะต่างกันเนาะทางภาคเหนือน่ะ ก็บ่ได้ค่อยกินได้แกงหน่อไม้
มันกินแต่หน่อรัน
อืม แกงหน่อรันแม่นบ่
อืม
ไปเคยกินเทื่อหนึ่งทุกคนบางไปเวียงบางปีกายนี่ กับบ่าวบิ๊ก ไปเฮือนอ่า ที่ว่าบ่าวบิ๊กเราเคยถ่ายคลิปนำน่ะ บ่าวทอม คนทางซำเหนือไปแกงหน่อ แบบนี้แหละ หากเขาบ่ใส่หยังนะ
อืม
บ่แม่นเนาะ
<coughs> แกงแบบต้ม
อืม
ต้มใหม่ใส่น้ำหมูนะ
อืม ต่างกันเนาะทุกคนเรื่อง
ใส่กระดูกหมู
ภาคเหนือ ภาคเหนือกับภาคใต้
แกงหน่อรัน
ทางภาคใต้นี่ส่วนหลายมักกินแบบจั่งซี้
มันบ่มีปลาแดกอยู่นะ
บ่มีปลาแดกบ่
แต่ก่อนนะ มีแต่ปลาปลาบังปลา
อืม
ปลาบัง ตัวเขาใส่กระบังไว้นะ
อืม
แต่มันมันบ่มีน้ำ มันสิเป็นแข็งแข็ง
อืม อืมครับ มันใส่อยู่บ่น้ำตาลไหม
บูลลี่เจ๊ขาว
บ่แม่นบุหรี่ มันจึงอันนี้กลมกล่อม ตามสูตรเจ๊ขาวแล้ววะ อื้อหือ อืม อื้อหือ เป็นยังกูต้องอือหือวะ
กันมินดิ
ตามกระแส ตัวหนึ่งสองคนนี่หยานเบิร์ดอยู่ทุกคนเลย จ้า อืมเบิ่งดิ โกรธแสบทางอาจารย์เอา
มันห่อนเนี่ย
เอาบริใส่ข้าวหุง
อืม
โมเดลหนึ่งข้าวหุงทุกคนเลย อ่าแซ่บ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 นะทุกคน แซ่บไรมือนี่ หน่อไม้หาเอง ยานางกะลกเอาอยู่เฮือนบอโต ผักกระแยงก็เอาอยู่ทั้งขางเฮือนบอวิกหลังบ้านเพิ่นทงหน้าเด้ผักกระแยงเต็มที่ โอ้ยโคตรแซ่บ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเลยทุกคนเด้อพอกันคลิปหน้า ขอบอกขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้บอโตเด้อทุกคนเด้อ เพื่อ support ได้ได้ อีกทางเส้นทางหนึ่ง พอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ